พี่บัสครับ
ว่าไงน้อง
เป็นนายสิบตำรวจอยากขึ้นเป็นนายร้อยต้องทำยังไงบ้างครับพี่บัส
คำถามนี้ยอดฮิตมากจากนายสิบขึ้นสู่นายร้อยมีเพียงแค่สามทางเท่านั้นเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้เล่าให้ฟังครับเนื่องจากว่าหลายคนเนี่ยให้ความสนใจจากนายสิบขึ้นนายร้อยเพราะตอนนี้มีข่าวเรื่องการเปิดนายร้อยภายในเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นสายอำนวยการนะข่าวเรื่องนิติกรหรือว่าเป็นพนักงานสอบสวนคราวนี้สโคปให้ง่ายๆมีทั้งหมดอยู่สามท่าครับน้องเริ่มจากท่าที่หนึ่งก่อนแต่ท่านี้สำหรับน้องผู้ชายเท่านั้นเขาเรียกว่าใช้นักเรียนนายสิบตำรวจเข้าโควต้าเข้าโรงเรียนเตรียมทหารครับความหมายคือถ้าสมมุติว่าน้องเป็นผู้ชายเนี่ยที่เข้าในสิบตำรวจแล้วไม่ว่าจะปราบปรามอำนวยการพิสูจน์หลักฐานและอายุไม่เกิน ยี่สิบสี่ ปีครับน้องน้องสามารถสอบแข่งกันเฉพาะพวกเรานะและสุดท้ายเข้าโควต้าเข้าโรงเรียนเตรียมทหารได้ครับและน้องก็จะต้องเลือกเหล่าในขาของตำรวจเท่านั้นเมื่อน้องกลับไปเรียนโรงเรียนเตรียมทหารครบสองปีก็คือปีหนึ่งปีสองน้องก็จะขึ้นเหล่าครับเขาเรียกว่าขึ้นโรงเรียนนายร้อยตำรวจน้องก็เรียนอีกสี่ปีจบมาก็ติดดาวรับกระบี่ก็จบครับถัดมาท่าที่สองแต่ท่านี้ต้องบอกนิดนึงว่ายอดฮิตมากๆและตอนนี้มีข่าวเรื่องการเปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนั่นคือนายร้อยภายในครับคุณสมบัติง่ายๆมีเพียงแค่สองข้อครับน้องข้อที่หนึ่งก่อนก็คือเขาดูเรื่องเกี่ยวกับอายุราชการครับเวลาที่เราเข้าเป็นนายสิบเข้าไปปุ๊บมันจะมีการสลักหลังใช่ไหมว่าอายุราชการเราเริ่มนับเนี่ยวันติดยศตั้งแต่เมื่อไหร่ให้น้องเขาดาวไปเลยครับสองปีครับเมื่อน้องเข้าสู่สองปีเสร็จน้องก็จะมีวุฒิปตรีที่เหมาะสมกับเราเช่นถ้าน้องอยากจะเป็นพนักงานสอบสวนน้องต้องใช้วุฒินิติศาสตร์ถ้าน้องอยากจะเป็นนายร้อยตำรวจสายอำนวยการเขาก็จะมีวุฒิสังคมศาสตร์หรือปตรีทั่วไปอย่างสังคมศาสตร์เนี่ยก็มีเยอะมากๆเดี๋ยวพี่บัสเอารูปขึ้นให้ดูก็ได้เนอะดังนั้นเนี่ยนะครับเราก็จะแค่อะไรน้องเออมีวุฒิปตรีให้ได้และหลังจากนั้นเราก็สอบแข่งกับเพื่อนๆแค่วงภายในเท่านั้นนี่คือท่าที่สองยอดฮิตครับถัดมาท่าที่สามครับน้องเขาเรียกว่านายร้อยเลื่อนไหลครับน้องอันนี้พูดง่ายๆคือเน้นอายุปัจจุบันอย่างเดียวหากใครอยากรู้นะครับพี่บัสได้ทำคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วลองไปดูย้อนหลังได้นะครับซึ่งอันนี้ก็จะอยู่โควต้าที่อายุห้าสิบสามปีโอเคไหมครับดังนั้นเนี่ยก็จะมีทั้งหมดอยู่สามท่าแบบนี้หลักๆที่พี่บัสขอฝากพวกเราไว้และที่สำคัญที่สุดคือถ้าเผื่อใครอยากจะติวนายร้อยตำรวจสายอำนวยการนะครับตอนนี้พี่บัสได้ทำการเปิดเป็น playlist และเปิดเป็นคอร์สติวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขึ้นให้ก็ได้นะครับอันนี้เผื่อว่าใครอยากติวฟรีและใครอยากทำเป็นหลักสูตรแบบง่ายๆตรงไปตรงมาเลยคราวนี้ถ้าเผื่อใครมีคำถามเกี่ยวกับการสอบตำรวจต่างๆนะครับไม่ว่าจะนายสิบนายร้อยหรืออยากจะรู้อะไรคอมเมนต์บอกพี่บัสเดี๋ยวพี่บัสไล่ตอบทุกคอมเมนต์ครับ